เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูห้องเรียนบาร์เทนเดอร์กันนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศหน้าห้องนะคะ ตรงนี้นะ อันนี้เราก็จะเข้าไปข้างในกันเลย อึ๊บประตูเป็นดึงนะคะ แบบดึงเข้ามา เข้ามาแล้วนะคะ อันนี้เป็นภาพบรรยากาศในห้องเรียนนะคะ ตรงนี้ อันนี้คือส่วนด้านพื้นที่ด้านในนะคะ ที่อาจารย์จะเป็นคนสอนเลยนะ อันนี้จะเป็นตู้เก็บไวน์นะคะ ซึ่งยังไม่มีไวน์นะคะ เขาเอาออกไปเก็บ จริงๆคือยังไม่ได้ซื้อเข้ามานะ อันนี้ ส่วนด้านหลังอันนี้ก็จะเป็นโอ๊ยทำไมปิดไม่ได้ ส่วนด้านหลังตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นในตัวของที่เป็น เหล้าหรือว่าแอลกอฮอล์นะคะ ต้องเซ็นเซอร์ไม่ได้ตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นในตัวของแอลกอฮอล์ที่น้องๆจะได้เรียนนะคะ ในห้องนี้เนาะซึ่งจะต้องชิมด้วยนะคะสำหรับตรงนี้เราก็จะมีหลายแบรนด์มากๆเลยนะคะ ตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นแก้วทรงต่างๆนะคะตากล้องเข้ามาข้างในหน่อย ให้น้องๆได้ดูว่าเราจะมีแก้วให้น้องๆได้ใช้เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะคะ ตรงนี้ ก็จะมีแก้ว ทรงกลมทรงสูงทรงเรียวนะคะ ตรงนี้ ใส่กิ้งทุกใบนะคะ เพราะใช้สไลด์ เป็นแบบนี้เลย ในขวดนี้ไม่มีเหล้านะคะ อันนี้เป็นตัวโชว์นะคะ เราขวดมาให้โชว์เนาะ เดี๋ยวเหล้าเราจะเก็บไว้ในตู้เซฟของเรานะคะ ตรงนี้กันนักศึกษามา แอบชิม เราก็จะมีก๊อกน้ำตรงนี้นะ อ่ะ ตรงนี้นะคะ นี่เป็นเคาน์เตอร์บาร์นะคะ ตรงนี้ที่น้องๆจะได้ใช้กันนะคะ ตรงนี้จะเป็นช่องสำหรับ ใส่น้ำแข็งนะคะ ตรงนี้ น้องสามารถใส่น้ำแข็งลงไปตรงนี้ได้เลยนะ ใส่น้ำแข็งเอาไว้สำหรับในการเรียนนะคะ เอาไว้ในการชงเครื่องดื่มนะคะ ตรงนี้เนาะ เรามีตู้เย็นตรงนี้ด้วยนะคะ ซึ่งเราไม่อยากให้เห็นของข้างในเราจะเปิดให้ดูเฉยๆ นี่ ตรงนี้มีตู้เย็นด้วยนะคะ แสงสีส้มๆที่ลอดออกมา <laughs> เห็นของข้างใน อ๋อ เห็นแล้วว่าจะมีตู้เย็นนะคะ ตรงนี้ แก้วเนี่ยมีหลายทรงมากๆเลยนะคะ อย่างที่อยากให้เห็นกัน น้องก็จะได้ใช้ในแก้วแบบแปลกๆด้วยนะคะ อันนี้เป็นรถใส่น้ำแข็งนะคะ เผื่อน้องๆจะเอาไปเข็นเล่นนะคะ ตรงนี้ ซึ่งก็จะมีน้ำแข็งอยู่ข้างในนี้นะ ซึ่งรถเนี่ยตัวสูงมากๆเลย เท่าเอวละ <laughs> ในนี้จะเป็นห้องนิรภัยนะคะสำหรับใส่ในตัวของแอลกอฮอล์นะคะ สินทรัพย์มีค่าทุกอย่างนะคะ ตรงนี้จะอยู่ในห้องนี้นะคะ ตัดภาพมานะคะ น้องๆนักศึกษาก็จะเรียนในตัวของตรงนี้นะคะ นี่เลยตรงนี้ก็จะเป็นน้องๆเนี่ยก็จะต้องนั่งเรียนตรงนี้นะคะ ซึ่งน้องๆก็จะต้องมาทำตรงนี้ด้วยเช่นกันนะคะ บนโต๊ะตรงนี้นะ อาจจะยังไม่ค่อยเห็นอุปกรณ์อะไรมากนะคะ เพราะว่าเราไม่อยากรื้อของอาจารย์เขาออกมาเล่นนะคะ ตรงนี้ โอ๊ยโอ๊ย นี่เลย เรามีที่ให้น้องๆได้ถ่าย ผลิตภัณฑ์ที่น้องๆได้ทำไม่สิถ่ายเครื่องดื่มของน้องๆนะคะ อันนี้เรียกว่าอะไรนะตะกล้อง
รีเฟก
นั่นแหละนั่นแหละ เอาไว้ถ่ายในนี้เลย เครื่องดื่มของน้องๆออกมาเนี่ยก็จะสวยงามนะคะ ตามท้องเรื่องเนาะ เราจะมาดูนะคะ ตรงนี้เป็นที่สต็อกของของเรานะคะ เราก็จะมี ตรงนี้ในตัวของที่น้องๆจะได้ใช้นะคะ เราก็จะใช้ในตัวของโมนินนะคะ ปิดแบรนด์ก่อน ไม่เดี๋ยวสปอนเซอร์ไม่เข้านะคะ นี่นะคะ น้องๆก็จะได้ใช้แบบนี้เลยนะคะ ในเรื่องของวัตถุดิบเนี่ยเรามีค่อนข้างที่จะหลากหลายมากๆนะคะสำหรับให้น้องๆได้เลือกใช้เนาะไม่ว่าจะเป็นทั้งโมนินเอยติงฟงเอยนะคะ ตรงนี้อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ ส่วนที่มากกว่านี้เราดูไม่ได้นะคะ เราต้องเก็บไว้เป็นความลับ ไม่ใช่ความลับแต่ยังบอกไม่ได้นะคะ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรตรงนี้เป็นพื้นที่เก็บของนะคะ สักทีหนึ่งก่อนออกนะคะ ช่วงนี้เราต้องล้างมือนะคะ แต่ไม่ใส่แมส ปิดได้ยังปิดได้ยัง แค่นี้แหละนี่กี่นาทีแล้วเนี่ย เออเนี่ยปิดได้แล้ว เอ้ายังไม่ได้บายเลยเอาปิดยังยังไม่ใช่ไหมโอเคก็อันนี้เป็นห้องเรียนของเป็นห้องเรียนบาร์เทนเดอร์นะคะเรียกว่าห้อง bartending นะคะยังไงน้องๆที่ อ่ะปิดใหม่ก็ take สอง อ่ะเดี๋ยวไปจากกันไปไม่ take สามโอเคยังไงวันนี้จากกันไปเท่านี้นะคะอันนี้เป็นห้อง bartending เนาะที่น้องๆได้ดูนะคะ เดี๋ยว EP หน้าพี่จะพาไปดูห้องไหนยังไงอย่าลืมติดตามกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่พลาดการติดตามของทีมงานแนะแนวซิ่ง bye bye จ้า